วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนร่วมใจประสิทธิ์ ได้นำคณะนักเรียนและคุณครูและผู้ปกครองไปทัศนศึกษาที่ซาฟารีเวิลด์ทำให้บรรดาเด็กๆและผู้ปกครองมีความสนุกสนานกันมาก เมื่อได้พบเห็นสัตว์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยีราฟ สิงโต กวาง ช้าง เสือ นก และได้ดูโชว์ที่น่ามหัศจรรย์อย่างยิ่ง เช่น โชว์ลิง โชว์ช้าง โชว์นก และสุดท้ายคือโชว์โลมา อันนี้เป็นโชว์ที่น่ามหัศจรรย์มากๆ ที่เด็กๆและผู้ปกครองรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานเป็นอย่างมาก My Care Center has a field trip to Safari World. The activity and parents have fun together. They see animals such as giraffe, lion, tiger, deer, elephant, birds and fish. There are many marvelous such as elephant show, monkey show, and dolphin show. The show are exciting. Children and parents have so much fun together. Thank you.